สวัสดีค่ะ วันนี้
พามาหายายแม่นบ่
มาหายายกับแบบเป็น
พาลูกโอพาอั่น
เป็นยายฮักนะ
เด้
เป็นยายฮัก
พาผัวมาหายายหวะ
แมน
แม่นหวะยักดีใจบ่เพิ่นพามา
ใจอยู่ มาหายายก่อนพาไปหายายไปเลยมื้อหน้าพุ่นน่ะ
ดีใจอยู่ แม่
ให้ยายข้ามขึ้น
แม่หันไปหาดูแล้วเลยมาหายาย ถ้ายายบอกว่าบ่ผ่านหรอกสิเฮ็ดจั่งใดยักยังบ่เสียใจวะไปนั่นเพิ่นนั่งหันพอดี
สวัสดีค่ะ
จ้า
ครับ
ครับ
สวัสดีคุณตาดิ
<laughs>
เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่บ่
จ้ะจะกลับไปกลับมากลับไปกลับมา
แม่อยู่สองคนหวะ
มีสองคน
เด้โอ้มีลูกหลานจักคนมีลูกจักคน
ลูกสามยิ่งหนึ่งชายสองเป็นครอบครัวแล้ว
อืม
แต่ว่าร้านร้ายโพด
หลานหลายโพด
หลานหลายนับไม่ได้เลย
เด้
อันนี้
หลาย
หลาน
อันนี้ร้านฮักปะเนี่ย
เออ นี่นี่กับหลานฮักเนี่ย
หลายเขาก็บ่อยู่นำบัดนี้เขาก็ไป
เขาก็มาอยู่จังซี่เราก็หนีไปจังซี่ละ
เป็นครอบครัวเขาละหลานก็ได้
เอ
เออไป
มันเป็นสุคนแหละพ่อ
อบ บ่ได้หนี
มันเป็นสุคนนะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ลูกนี่ต้องเกิดมาใหม่เนี่ยทั้งกอดทั้งหอมตีนนะ
เริ่มอ้วนแล้วเด้อ
เออ
หอมตีนล้างขี้ล้างเยี่ยวสุดท้ายมา
เริ่มอ้วนขึ้นแล้ว
จ้าจ้าจ้า
เขาก็ต้องมีครอบครัวเป็นของ
จัก
จ้า
ตัวเอง
หน่อย
ตาว่าเริ่มอ้วนแล้วแม่แต่
เออ
จักหน่อยสิปานแม่เพิ่นแล้ว
เอาแต่กี้บ่อ้วน
บัดนี้
แม่ก็อ้วนนิดเดียว
บัดนี้เพิ่นก็สิเขาว่าจั่งใดวะการมีครอบครัวทุกคนก็ต้อง
ไปหลาย
เออ
เอาไปนั่งใกล้ๆตา ทุกคนก็ต้องเออแม่น
นี่ครอบครัวทุกคนมาใกล้ตาอย่าไป
ทุกคนก็ต้องมีภาระของตัวเอง
ตาน้องตาลูก
สุดท้ายก็ต้องอยู่สองเฒ่าคือเก่า
เออ อยู่สองเถาคือ
ให้เอฟ ซี
เอา
เก่า
เบิ่งไว้เด้อ
ร้านร้านก็มาหาเราดิ
เออกะหลานมาหามันก็อยู่นั่นล่ะ
มาหาก็ไปหยังจั่งนั้นก็ไปอยู่ที่ยากคือเก่าไง
จักหน่อยก็หนีไปคือเก่า
เออ
ไอ้ยายจะพาเบื่อเลยก่อน
เด้อ
เออ
ยักอันนี้ของคุณตาโอ้ตาต้องใส่นี่หวะ
เอาออก เออ
เออรถรถ
ใจนี่ขาบ่แข็งแรง
มันคือที่ยากเท่านั้นรถคันนี้บัดนี้ ฮะ
<laughs>
ยากก็ขึ้นมาดูขอขออนุญาตตา
เอาทำไมลูกทำไม
ขึ้นมาดูคือคือเด้น่ะ
เอาทำไมเอาเล่นปะ
เออเออเออคือคือคือเอาขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย โอ้สวยดีสวยดี
น่ะคือจะว่า
<laughs> เออ
แม่ซื้อจักบาทเนี่ย
สองหมื่นสามพัน
โอ
อย่าถือเล้ขซื้อให้เรา
ให้คุณตาขี่ติ
จ้า
อ๋อตา
ตะกี้ตะกี้เราไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังได้บัดนี้เราไปบ่ได้ก็เลยให้เราเศร้าองสินะ
เมื่อกะขายไปแล้ว
เอาขี่อันนี้เหรอไป
อันตะกอนน่ะขี่มี
นี่
สองล้อสองตีน
คันหนึ่งอยู่ใน สองตีนอยู่ใน
อ๋อ
เออนั่นน่ะอันนั้นน่ะเป็นตะมวนเด้
บัดนี้ก็แล้วตัวนี้
ไฟฟ้าคือกันแล้วแต่ว่าสองตีสองล้อ
อ่า บัดนี้เราไปบ่ได้ก็ให้เราหยุดจังซี่นะลูกให้เราขี่ตัวนี้
เอาได้ให้ขี่กันตัวนี้
คุณอยู่ในบ้านเป็นขั้น
จ้า
ตัวนี้ขี่บ่ได้ละ
สองล้อ
โอ้อยู่กันสองเท่า
อยู่สองเท่า
ให้เบิ่งไว้เด้อฟ้าฮักพ่อฮักแม่ส่ำใดตอนพ่อแม่หอมอยู่ทั้งตีนทั้งมือเนี่ยยามนั้นได้ผัวก็ถิ้มพ่อถิ้มแม่คือ
อืม
ตอนนี้หน่อย
เก่าเ
เออไป
ก็
ป็นหมดซุหม้อง
พ่อแม่กวนห้องมาสั่น
เป็นวัสมองเนาะลูกเนาะ
เป็นหมดซุคน
เออคือมียาอยู่กันน่ะ
พ่อแม่ฮักส่ำใดก็อย่าเพิ่นมีครอบครัวเพิ่นก็ต้องไป
กอดหอมมันสิแล้วมันเนี่ยมันมันกันมันกันนี้จากคือเก่า
นั่นน่ะ เนี่ยหนีจากญ้อนอันนี้เป็นโพนไปแม่นบ่ยัก
เออ
เอ๊ะ
<laughs> เอาเขามาส่งได้แม่เอาเขาไปแล้วก็
<laughs>
เพราะว่าชีวิตมันก็ต้องดำเนินไปทางหน้า
เออเพิ่นได้จักปีแล้วบ่นี่
ตอนมีสามสิบหกแล้ว
อืม
อยู่กันสองคนก็ม่วนดีล่ะมันก็สบายบ่ต้องยากเนาะ
เออ แม่นลูกแม่น
บ่มีก็ดีคือกันนะเพราะว่ามีก็เว้านำยากมันเมื่อย
แม่น
วุ่นวาย
บุญไว้ แม่ว่าโอ้ยสันเด็กน้อยมื้อนี้เขาสิมามื้อใดดอนี่มาหาแม่บ่น้อแม่ยังเว้าอยู่เว้าสู่พ่อ
เราได้พิการบ่
ตอนแรกก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอั่นเป็นแม่ตู้ของฟ้านะก็เลยแบบไปซื้อนำเพิ่นตลอดเพิ่นก็เลยว่านี่หลานตัวนี้แม่ตู้จ้ะก็เลยมื้อนี้ได้มายามเพิ่นฮอดบ้าน
อืม อืม
เนี่ยเพิ่นได้
เออ
ซื้อนำของเพิ่นตลอด
บ่น
ได้คนพิการบ่นี่ เพิ่นได้บ่
ได้อยู่กับแม่แม่เพิ่นได้เพราะว่าแม่เพิ่นเฮ็ดไว้แม่เพิ่น
บ่ได้ อืม
แต่ว่าเราสูงสิฮอดเมตรแล้วเด้อ
พ่อเพิ่นเฮ็ดไว้
อืม
ได้หลายอยู่แต่ว่า
เพิ่นอยู่บ้าน
ทางพี่บ่ได้ทางเพิ่นกดเอา
อยู่บ้านได้ลูก
พ่อแม่เพิ่นเอา แม่เบิ่งสวนแม่ทางใด
เข้าไปเถอะแม่
ไกลบ่ล่ะไกลบ่ล่ะ
สวยงามงาม
นี่ได้ทั้งหลังนี่นี่พากันเข้าไป
ไปแม่ฟ้า
ไปเข้าไปแต่ว่าคือคือจังหวัดฟักพักบ่มีหลายแล้ว
แน่ เตไป
อ่ะ
ไปกินยา
แล้วเวลาจะสิไปเบิ่งนี่แล้ว
ไป
เมียพาไปกินยาไป
ไป
ไปไปกินยา เอาเอาเสือกของขวบ
อ๋อ
ไป
ไปเบิ่งผักแยกกัน
ไปลูกเข้าไป
ที่ว่าเราซื้อผักเพิ่นตลอด
เออ เข้าไปลูกเข้าไปลูก
ซื้อเช้าซื้อแลงเพิ่นแถมให้ตลอด
ว่าขายบ่รู้แม่
ยากเขาพี่แล้วค่ะอุ้ยอีหลี
โอ้ขอพิษหมองตัวเนี่ย
เออเขาผิดหมองยังเพิ่งมันบ่ถึก
ขอพิษหมอง
เอาใส่ใส่อันนั้นไว้ฟ้า ใส่ก่อนไว้เออเข้าไป ห้ามออกมา
เห็นบาปแล้ว
เออ
ไปไปมันคือเงี้ยว่าเขา
อันนั้นมือสั่นเงี้ยบ่เข้าแล้วบัดนี้
เอา หันมาอีหยังมัน
อ้าว เขาว่าเป็นงัวเนาะ
โอ้ยบ่แม่นงัว
ก็เห็นเสียงอันงัวเด้อ
เด้ เฮ็ดหยังงัวก่อนมันซั่นบ่ได้ออกเฮ็ดจั่งใด โอ้ยน้องงัวหาตาย
โม
เอาเบิ่งสวนผักยายก่อน โอ้ผักเพิ่นงามอะ โอ้เพิ่นปลูกจั่งซี้เพิ่นใส่ขี้งัวนี่ตั่วเนาะบ่งาม
รู้ตะกี้
เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาให้เพิ่นโอ้เอาเอาปุ๋ยซั่นเอาอัน อ่าวัคซีนพืช วัคซีนพืชเฮงๆหอมป้อมผักบุ้ง
เฮงเฮงซุปเปอร์นาโน
ซุปเปอร์นาโน
ถ้าอยากได้ก็
ผักบุ้งผักบุ้ง เออผักอันนั้นแล้วเนาะ
แม็กซ์
เพิ่นเด็ดแล้ว เพิ่นถอนหมดแล้วเพิ่นปลูกใหม่
ว้าผักบุ้งตัวจีซ้ำไอ้ยักษ์เลย
ป๊าดผักบุ้งสูงกว่าที่ยักษ์อีก เฮ็ดหยังกินวะเนี่ยคั่วผัดเนาะ
ผัด
ผัดใส่น้ำมันหอยใส่ผงชูรสนิดนึง
ผัด ผัดแบบว่า ไฟแดงผักบุ้งไฟแดง
อ่ะก็ผัดด้วยไฟแดงปะวะ
แมน
โอ้ยตายบ่กินน้ำรสมากก็ตายตัว
มันจะไปไฟเขียวความนะ
นะ
มื้อนี้
ไป
มีแนวฝากสองสามอย่าง
เลือกเอาโอ้ยมีแนวฝากอีกขอบคุณมาก
เออมีแนวฝากอยู่เห็นบ่มันงามเลยมันถือจนล่มตะกี้น่ะโอ้ยเต็ม
สูงกว่าที่เนี่ยอีก
เมื่อกี้แบบอัน
ตะกี้น่ะ
เขียวปุ๊บปุ๊บ
เออตะกี้นะน้ำมันนั่นเขียวไปเบิดเอาลูก
โอ้ยสถานที่ดีเนาะ
จ้า
ปลูกพอดีบ่ต้องห่วงไกลเนาะ บ่มีเขา
ว่าเอาลงไปหน้าเบิดแล้วนะลูก เอาลงไปหน้าเบิดแล้ว
อืม บ่เอาพี่แม่แม่ แม่
เอาลูกกระโลกเอานะแม่ ให้แม่ลูกบ่
ไปผัด บ่
อันนี้แม่สิโลกฝากลูกด้วยนี่
มันก็มาเหี่ยวแค่อย่างเงี้ย
อันนี้แม่สิโลกฝากลูกด้วย
โอ้ยขอบคุณมาก ลกไวๆแหมฮ้อนนะกล้องฮ้อน เออเอาไว้สำนีก่อนให้น้องฟ้าไปผัดก่อน มึงดู
กินได้ไม่ได้ก็ต้องกิน
ผัด ผัดผักบุ้งแล้วมันต้องแซ่บคือเก่าแหมไฟฟ้าให้กินแซ่บอยู่
เออ
บ่คือคนบางคนล่ะเค็มเค็ม ขัวไข่ก็เค็มเค็มบ่ไหม้ก็เค็มนะ
มีสองอย่าง
ชิมเบิ่ง
เดี๋ยวเอา
บ่ซิมมาเด้อ
ซอม
โอ้ซอเค็มละ
เอาเข้มละ
ฟ้าเอ้ย ยักหยำบ่ได้ <laughs> ยาวโพด แซ่บบ่
แม่เอาซอมให้
แซ่บติ เบิ่ง ฟ้ายักบอกว่าแซ่บใช่ไหม
แซ่บไหม
ยกขึ้นมากินเด้อ ยกขึ้นมา มันบอก เอฟ ซี มากินน้ำกัน
มันฮ้อนมันฮ้อน
มันฮ้อนวะ
ไปลูก บอกซ่อนไป
มาเด้อมาเด้อเอซี่
เอานั่งลงข้างล่างกินซะนะ
กินเครื่องกดใหม่
นั่งลงข้างล่าง เอานั่งลงข้างล่างกินพอดีปากเลย
นั่งกินเลย
เอานั่งสินอนก็นอนตัวได้ว่าเด้
นั่งกิน
ยายบ่กินวะยาย
บ่บ่ไม่ได้กิน
บ่กินก็ต้องกินนะ
อย่างบ่ได้เนาะ
เอาชิมเลยสีมือเจ้าของ
กินตัวฝีมือเจ้าของ
ไอ้ฟ้ามันเฮ็ดแซ่บอยู่
เอาซ้อมใส่
ก็ที่แบบไม่อยากกินฝีมือเจ้าของอะ
ชวนเอซี่กินน้ำกัน
มาเด้อ เปื่อยเบิ่งตอนสอบตอน แรกกับมาเด้อ
ผู้ใดบ่ได้กินสีมือน้องฟ้าเนี่ยเกิดมาชาตินี้เนี่ยเสียใจขนาดเลยนะ
แซ่บบ่กินกับผู้สาวน่ะ ฮะ กินกับผู้สาวแซ่บบ่
แล้วอยู่
แซ่บอยู่
ผู้สาวใดแซ่บก็มั้ฟ้าถามเด้อ
หืมจับดู จับจับจับ
เอาข้าวบ่
ฮะ
กินข้าวบ่
ครับ
กินกับคนไหนแซ่บ
บ่ครับ
เออตอบเด้ เขาจะไม่ได้กินผักบุ้งต่อเด้ตอบดีๆ
จะกินสองคนนี่ละ
เด้อก็กินสองคนนี่ล่ะ
คนใดคนใด
คนนี้ละ
เด้
คนนี่ล่ะอ๋อ
โอ้ยยังไม่ได้กินผักบุ้งต่อบ่เป็นเนาะ อยู่กับ
อร่อย
อยู่กับเดือนก็เว่าคำนี้แหละฟ้า
อยู่กับผู้ใดบอกความนั้นนะ
ย้อนหยังย้อนว่าย่านบ่ได้กินมันบ่ยาก ก็เลยว่าจั่งซั้น
เธอกินทำไมน้ำส้มน่ะ
เอาไว้ส่ำนี้มือกล้องหิวละ